ไม่ใช่เบียร์เด้อเป็นกาแฟนะครับเป็นกาแฟนะไม่ใช่เบียร์ ทุกคนบอกได้ยินเสียงเหมือนเสียงกาแฟเสียงเบียร์นะฮะเหมือนจุดธูปแตกราว3ตัวครับนะฮะ สาธุครับพี่อนิพงศ์นะฮะขอให้สมพรปากน้องแม็กน่ารักขอบพระคุณครับพี่อรนนะฮะพี่บุ๋มใช่ไหมครับนะฮะขอแซ่บๆไปเลยจ้าจัดไปครับสาธุบารมีปู่ค่ะยินดีมากๆเจ้าค่ะนะสาธุสาธุครับนะแชร์แล้วนะคะขอบพระคุณครับใครมาใหม่ฝากแชร์เลยใครมาใหม่ฝากแชร์เลยตอนนี้เราจุดธูปให้เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เราจุดธูปให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณพี่มาแล้ว1ไลค์1แชร์แล้วรัวถูกใจครับ นะฮะขอบคุณนะครับพี่บุ๋มนะครับสวัสดีครับพี่สงกรานต์นะครับ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดให้ผมนิดนึงนะใครมาใหม่ฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์นะฮะ แชร์แล้วครับขอบคุณครับพี่ชำนาญนะครับขอบคุณครับ ออก3ตัวตรงๆครับขอบคุณฮะพี่อนิพงศ์นะฮะขอบคุณมากเจ๊บอลไปไหนเจ๊บอลอยู่ในห้องครับเฮียแม็กสุดหล่อนะฮะขอให้ปังๆนะฮะกราบขอบพระคุณนะครับพี่ ต่อยนะฮะขอบคุณมากๆครับแชร์แล้วค่ะขอบพระคุณครับนะสวัสดีครับพี่นงนุชนะครับพี่นุชคนสวยนะฮะสวัสดีจ้านะฮะเข้ามาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ1ไลค์1แชร์ได้เลยนะครับปังๆค่ะกราบขอบพระคุณครับ800กว่าท่านตรงนี้ลุ้นบนไปพร้อมๆกันนะฮะลุ้นบนไปพร้อมๆกันเฮงๆทุกคนนะฮะขอบพระคุณมากๆครับ1ไลค์1แชร์แล้วรัวถูกใจขึ้นมาขออนุญาตเปิดเพลงบูชาปู่สักครู่หนึ่งนะฮะใครที่เข้ามาแล้วนะทำหน้าที่ตัวเองได้เลยนะครับคนละ1แชร์2แชร์ได้ทั้งหมดนี่ครับขอบพระคุณมากๆนะในความเฮงความปังนะสาธุสาธุค่ะสาธุขอนะฮะปังๆดังเหมือนพูดแตกนะฮะให้คนรักคนติดตามหลักแสนสาธุครับแม่บุตรบาลนะครับ แชร์แล้วจ้าปังๆขอบพระคุณครับ สาธุครับนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะฮะติดตามเฮแม็กตลอดเลยครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ อุ้ยตัวแรกออกมาไวมากอ่ะตัวแรกออกมาไวมากๆเลยครับตัวแรกออกมาไวมากๆเลยนะครับอ่ะ900กว่าท่านแล้วนะฮะขอคนละ1แชร์ครับนะฮะสิ่งเหนืออื่นใดนั้นนะครับนะฮะ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดให้ผมด้วยนะครับ
พ่นยุงเยอะ
มีอยู่นี่
บีบใส่ไปยังหรือพ่นนั่นก็ได้
บีบแล้ว ยุงนะฮะนี่มานั่งตากยุงอยู่นี่
เดี๋ยวให้นึกถึงอะไรนะ ยังไม่
นะครับคุณพี่ครับฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปัก add แล้วนะฮะ add ไลน์ให้แล้วค่ะขอบพระคุณครับวันนี้นะฮะแก้มือลาวครับโอเคนะฮะ พอเฮียไลฟ์ปุ๊บลูกชายวิ่งมาบอกปั๊บเลยว่าแม่แม่เจ๊บอลไลฟ์สดแล้วนะฮะแล้วบอกลูกว่าอันนี้เฮียแม็ก หลอกลูกชายบอกหน้าตาเหมือนเจ๊บอลใช่ไหมครับขอบคุณนะฮะขอบคุณครับนะลูกชายน่ารักที่สุดเลยตัวแรกออกมาไวมากครับนะ900กว่าท่านตรงนี้970ท่านแล้วฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดให้ผมนิดนึงนะครับดีค่ะมาแชร์แล้วค่ะขอบคุณครับใครแชร์แล้วขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยเป็นพันล้านหมื่นล้านนะพี่นะเพิ่งตามขอเราแซ่บๆนะฮะขอบคุณครับพี่ยุพาพรนะครับนะฮะ5มาแล้วออกไวมากๆวันนี้นะเลขชัดเจนนะครับ ขอตั๋วเที่ยวลาวปังๆค่ะจัดไปครับผมนะฮะ5มาแล้วนะครับคุณใครยังไม่ขึ้นผู้แชร์ฝากแชร์ด้วยฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดให้ผมนิดนึงนะครับยังไม่ถึง100ท่านเลยฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดเอ้ยตัวที่2จะเป็นเลขอะไรนะฮะผมอยากจะ stop เลขไว้ตรงนี้ซะจริงๆนะครับ 1,100 ท่านจ๋าฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดให้ผมนิดนึงนะครับนิดนึงรบกวนด้วยนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆแล้วมีทองมาแจกในไลฟ์สดหน้านะครับตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวมันจะไปเบียดไลฟ์สดนะฮะเจ๊ไปไหนเจ๊บอลอยู่ในห้องครับนะฮะขอเข้ากลุ่มค่ะเข้ากลุ่มทักข้อความเพจนะครับ นะคุณพี่ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดนะ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับไลฟ์สดพรุ่งนี้ละกันขอแจกทองนะครับ2วง นะฮะ สัก3ไลฟ์สดเนี่ยนะฮะดูซิว่าจะมีคน ช่วยผม add ไลน์สักเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้น่าจะไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะเบียดไลฟ์สดเจ๊บอลนะฮะ 1,100 ท่านนะฮะฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดให้ผมนิดนึงขอเข้ากลุ่มไลน์หน่อยค่ะถ้าข้อความเพจนะครับคุณพี่ นะครับใครมาใหม่ฝากแชร์ด้วยนะฮะยังไม่ขึ้นผู้แชร์หลายท่านเลยนะพี่นะนะฮะขอความเมตตากรุณาให้แชร์ให้ผมด้วยนะครับนะช่วยผมนิดนึงนะครับ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดก็ได้ครับนะฮะใครไม่แชร์ add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดนะฮะ57อะไรนี่ครับ57อะไรนี่ครับใครเห็นเลขธูปปุ๊บอย่าเพิ่งออกไปไหนเดี๋ยวเรามีตัวเน้นๆเม็ดเดียวให้อีก1ตัวนะฮะเป็นตัวแถมให้นะฮะจำได้ไหม053งวดนั้นแตกปังๆนะครับ อ่ะ57อะไรเอ้ยจะธูปไปไวมากเลยนะ ฮะธูปไปไวมากเลยนะครับ คุณพี่ครับ 1,200 ท่านตรงนี้ฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดให้ผมนิดนึงฝาก add ไลน์จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดให้ผมหน่อยนะครับ ข้างบนออกอะไรเอ่ย ข้างบนออกอะไรเนาะ นะครับใครเข้ามาใหม่ฝาก add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดครับนะฮะ
97แล้วพี่แม็กอีกนิดนึง97
นะครับคุณพี่ครับ อ่ะถ้าไม่มีใคร add ไลน์ไปผมขออนุญาตไม่ให้ดูตัวที่3แล้วกันนะครับไม่งั้นเสียเปรียบครับผมอ่ะเพราะผมขอแค่นี้เองคนดูตั้ง 1,300 แต่ว่าไม่มีใคร add ไลน์ให้ผมเลยนะครับงั้นผมขออนุญาตไม่ให้ดูตัวที่3งั้นผมก็อยู่อย่างเงี้ยแหละครับ นะฮะ ในเมื่อ ผมขอแล้วนะครับไม่มีใครทำตามที่ ไอ้นี่ผมขอนะครับก็ต้องมีการยื้อเกมกันนิดหนึ่ง นะครับ อ่ะแตกแล้วบนล่างนะฮะเม็ดเดียวเข้า28 82 582นะฮะออก28นะครับ391นะครับผมมี791 41 กะ491โอ้โหแต้มเดียวนะฮะแต่ได้บนล่างนี่ฮะ19เข้านะฮะขอบคุณครับ นะครับใครอยากเห็นตัวที่3 add ไลน์ลิงก์ที่ปักหมุดก่อนไม่งั้นผมไม่ให้ดูตัวที่3ตัวที่3ออกมาแล้ว นะไม่มีใคร add ไม่เป็นไรครับนะครับผมมาให้ดูแค่นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะให้เฉพาะในกลุ่มนะครับ นะครับใครอยากได้ตัวที่3 add ไลน์ให้ผมนิดนึง